อ่ะสบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราสิมาหา ของแปลกๆเนาะ มาหาแมงเนาะแมงกะสาบเนาะ
แมงกะสาบ นี่เป็นแมงหัวแข็ง
จับแมงหัวแข็งวะ อีพีสองมื้อนี้ มามาลุ้นกัน
สิได้หรือบ่ได้มาลุ้น
นะ
อืม
มาพบกับบาโลนเด็กตู้ได้โลน
นี่
โอ้ตัวหนึ่ง บาโลนอะไรยังตัวหนึ่งเว้ย ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่ นี่อู้สอง อู้
นี่ ตัวนี้ดวง
ดวงยังไงเลย
นี่ดวงบงแก่ด้วยพี่น้องเอ้ยกินกินอยู่ดอกหักบ่เอาปลามันเป็นไหม
โอ้มันยังเป็นบ่งกระดอนอยู่พี่น้องเนี่ย นี่มันจะเป็นตัวอ่อน นี่ มันมันก็เป็น นี่มันมันก็เป็นแบบนี้ตัวแบบนี้นี่ นี่เบิ้งใส่ เอฟ ซี เบิ้งนี่ มันจะเป็นตัวแบบนี้เด้อ มันอยู่ในค้อนไม่ดอกหรอก มาหมอติ นี่ เห็นอยู่ไหม นี่มันสาบอ่ะ อันนี้แหละขนาดนั้นแหละเออ คือสองตัวของยาน หมุนอยู่อยู่อยู่
ตัวนี้เนาะ
โอ้มักอยู่นี่เนาะ ก้อนดอกตัวนี้มันมีหนามมันสุ่มมันอยากอยู่ดีดอกได้ดิ เนี่ยนะ
อ๋อมันหมด
หมดบ่ เด้เด้มายังนี่ อืม ตัวดำปิดเลย
มันกระสาบพี่น้องเฮ้ยมันกระสาบนี่
อืม เนี่ยคือแรงเขานี่เว้ยยานี่เดี๋ยวลองเหนียวยานี่ อืม
โอ้บ่ทันใหญ่นี่
บ่ทันใหญ่อู้ มันยังเป็นนอนอยู่ โทมันปลาขึ้นไม่ยังเว้ย
โอ้ยมันดูดเอง
ดูมันบ่
กระสาบ
แมลงสาบปลาอาหารแปลก <laughs> อาหารแปลกของแสบนะเนี่ย เขตนอกเลยจะได้กินเด้ออู้เป็นลายดีไข่มันเนาะบ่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 ทุบมันดอกตามมัน ตามมันโฮมปะ นี่
เขตเงา เป็น เขตทางอันมือที่ อ่าโอ้
เดี๋ยวนี้มาครับ
โอ้ตัวใหญ่เลย
โอ้ยใหญ่เลยตัวนี้
บ้านพี่น้องนี่บอกหากินไหนก็พี่น้องเอ้ย หามีก็ได้
นี่ นี่คือแมลงสาบปลาเนาะกินได้เลยเนาะ เอาไปขัวมันออกเป็นสีมันมัดเนาะ ไข่คือแมงข้ามเนาะ นี่เด้ไหมอันนี้ดิอู้สองตัว สองตัว เนาะเนาะ แม่นบอกสองตัวเนาะ นี่สองตัวเลย
ตัวพอได้กินเลย
อู้สองตัว แต่ว่าสวมมือ มันติด
อืม อืม
นี่นี่ดิสอง
สาม
สาม อืม ว่า นี่คือเป็นวิธีเข้ามาโลนเนาะ
อืม
มันนี้บาโลนเพิ่นพามาหา
แมงกะสาบ
แมงกะสาบ
อาหารญี่ปุ่นว่ะ
<laughs> นี่นี่นี่
น
แมงหีัวแข็งเออโอ้งามมาเลยนี่สีนี่
่
พี่น้อง มันออกเป็นสีแดง
สีแดงสีดำนี่
ๆงามสีดำก็มี เดี๋ยวมีหูอยู่เว้ย นี่ก็แลนไปอยู่ แม่มา นี่ตัวนี้หน่อยนึง ปลามันใหญ่ใช่ นี่
แม่กระสี
แต่อีสานได้กิน แมลงสาบ อุ้ยมาหลายตัวแท้
นี่จะเป็นร่างเห็นไหมครับ นี่จะเป็นร่างละ
ไหน
นี่พี่น้องเด้อมันมันเป็นนางแล้วนี่
อืม เออ อืมตัวเป็นนาง
เป็นนางพี่น้อง
โอ้เป็นตาแสบเด้อพี่น้องเด้อตัวเป็นนางเด้อ ตัวมันสีขาว
อ่าโอ้
ๆนี่คือออกได้
เบิ่งได้ ออกแล้ว ว้า
ว้าวเบิ่งหาเบิ่งหา
วพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เบิ่งถ่ายรูปกัน อู้สามตัว โอเค เอ้ยพี่น้องสามตัว เจอสอดเด็ดสามตัวอยู่บนเดียวเลย อืม ลายเนาะตัวนี้เนาะ อู้กำลังเป็น ดวงลายดีเนาะ โอ้ เอาไหม บาโลนบาโลนดิแมงสาบ อืม
เนาะ มันสิได้บาวโลนเลยแน่ยูทูบนะ
<laughs>
หาบาวโลนมึงวะ คนดังบ้านคนไผ่
บาโลนอยู่บ้าน การพ่นไผ่เนาะ เพิ่นพามาหาแม่กระสาบ
และ
แต่ว่าแมงสาบนี่อยู่บ้านไว้ๆ ภาคใต้เนาะเมื่อแต่ปากซอกได้นาเขาเนาะ
นี่นี่
ของกินแปลกๆเนาะ หากินยากเด้ออยู่ตลาดบ่มีขาย
อืม บ่มีแล้ว
นี่ดิปุ่น คาสิแมนเนี่ยมันแบบ เอ๊ะ ตายแล้ววะฮะ
ตายแล้ว
อืม หายจ่อยวับเลย เฮ้ยนี่มาดวงไงแท้แต่นะ
ดวงไง
เอาบ่ฮะ เอาเลยตัวใหญ่เนาะ
ว้าย
ขาดเลย มา ขาดแล้วปะ
เด้มันจะเป็นแมงหัวแข้งใหญ่พี่น้องนี่
นี่ เป็น
กำลังสิเป็นแมงหัวแข้งใหญ่นี่
นี่กำลังจะเป็นแมวแข็งเอาเลยปะ
บ่แล้ว กินบ่เป็น
<laughs> อ๋อเลือกกินเป็น
บ่อยากกิน
ยังไปฟันมันโอ้ตายร้อน
บ่ตาย บ่ตาย
<coughs> บ่ตายเนาะ <laughs> ตายมาจะไม่เรียก
มาเด้อ เออเกือบตาย
โอ้
สองสอง
สองตัว
สองพี่น้องสอง
สองตัวเด้อ
นี่นี่นี่
อืมโอ้บอลลูนเห็ดปวด สองตัว
อาหารที่แปลกๆพี่น้อง ญี่ปุ่นบ่มีกิน มีแต่ยี่หวาย
อยู่อยู่ไว้ได้กิน อยู่วันอื่นก็ไม่ได้กินแน่มีแต่อยู่ไว้เด้
พอมีอยู่แท้
อ่าตัวก้อนตัวนี้ใหญ่ดี
มีอยู่บ่
นี่ตัวหนึ่ง เรือสิได้กินพี่น้องเอ้ยมันเป็นของง่ายๆเด้อ ตามสิได้เนี่ยเนาะ ต้องใช้เวลา สามสี่ปีเพื่อได้ไปหน่อยเพื่อค้อนนี่สิดอกแล้วจะจะได้กินมัน อันบอกก็บ่ได้กินเนี่ยถ้าค้อนบ่ดอก มันมาอยู่แต่ค้อนดอกดอก โอ้นี่มีแรกสาบ แรกสาบตัวเป็นๆ
มันไม่ได้มันเป็น
โอ้มีอ้ออีก เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวลงไปเลย โอ้เป็นไงหนึ่งเว้ย อ้าตัวดำปืดเลย บาโลนเพิ่นว่ากลัวใส่หม้อแซ่บเด้อบาโลนว่า
เออ
กลัวใส่หม้อแซ่บพี่น้อง เพิ่นว่า <laughs> ลุง ลุงดุกกำลังฟันอยู่ อืม ลุงดุกว่าพ่อได้ขัวอยู่ อืม
บ่
บ่ ได้อยู่มาเศร้ากว่าโต นี่
พันแนวใด
เด้นี่เด้พี่น้อง ว่าสิเป็นตัวนั้นนี่นี่ มักดุดมือด้วยยัง
ไก่ออกมันมีหามึง
อืม
เออ
นี่แหละมองมันหลายอ่ะ โอ้ย นี่เดี๋ยวเบิ่ง
ไอ้นี่
เต็ม
นี่คือเซียนเนาะเซียนประจำหมู่บ้านนี่ พายห้าแม่สาม
หาแนวอื่นแค่นี้
หาอื่น แนวอื่นเพิ่นบ่หาเพิ่นมาหาแต่แมงสาบ แนวหอมมันบ่ว่าหา นี่ยังไง
เอาจับฮะนี่แหละอาหารเลิศโลดเขาอ่ะ
เอา อาหาร แต่ยังว่ามีเงินก็ยังบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยอาหารนี่
บ่ขาย
เพราะว่าบ่มีบ่อนขายอาหารแบบนี้ มันหายากอะนะ สามชั่วโมงผ่านไปเลยพี่น้องเอ้ยเรื่องไหนซำนี้ นี่ ก็มันหายาก ชั่วโมงหนึ่งสิได้อยู่ประมาณสองตู้
ฝาจะมาขดเลย
โคตรไวรีบผาเนาะ
ฝาอ่อน
ถึงใช้มันเป็นผ้าเล็กหรือเป็นผ้า ผ้ายุ่ม
อ่อนดีได้
อ่อนอันนี้ มาที่นี่แล้วจะไปไหนต่อครับ ก็ คุณลุงลุก ลุงลุกจะไปไหนต่อลุงลุก
โอ้โหพี่โอ้ตัวแดงๆนี่
โอ้ย ไหน
แดงนี่ตัวเสะ
โอ้
ดำๆมันอยากแข็งตัวแดงๆนี่ไปใจเด้อ
อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวออกมาเลย
จะบ่ว่าที่ดำคือกัน แดงแต่กดมาจัก
เดี๋ยวสุนี่เลยตัวแดงๆนี่ตัวแดงๆ
อ้าว
อ้าวเข้าในเลย
เข้าได้จังได
เดี๋ยว
ท้ายโตจะรอจังเขาดีแต่
เดี๋ยว เออเขายันว่าไล่โตคือว่า ตัวแดงโอ้สองตัวหัว
อืม
เออ ตัวแบบสีนะ
อืม
โอ้แต่ละขากเนาะมันอ่อนดี
อืม
เอ้านี่
นี่พี่น้องนี่ นี่ ใช่เลย แมลงสาบ นี่
สับคอน
สาบคอนนี่ตัวแดง
เอ้านี่อีกตัวหนึ่งที่เลย
ๆ
นี่ หัวแข็ง
โอ้หัวแข็ง ติ๊กก็ได้เสือเลยเรียบร้อย นี่พี่น้องแมงสาบแดง
นี่อีกวันนี้แม่นแม่นี่เด่น
สาบคอน แม่มันจะลายตัวเนาะ
จะพอเอาดูดเขาได้เนาะ
อืม เป็นรู
อืมมุนปุยปันปุยอยู่แล้วมึง
อืมแม่นาลีตัวหนึ่งนาลี
ครับ
อ้ายก้นขาด
อืมเดี๋ยวหมุนออกมาแล้วหมุนออกมาแล้ว ตัวแดงกันนะเนาะ
อืม
สามสิได้กินพี่น้องเอ้ยมันของง่ายๆเลยนี่ โอ้ใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
ขาด นั่งอีแล้ว
อันนี้ตัวหนึ่งอีกฮะสอง
สอง
โอ้พี่น้องหูเดียวเป็นสิบ
นี่
เอ้าตัวใหญ่นี่พี่น้องมาโถ
แม่งอีหยังกันนะ
จากเอ๋
ตัวจะเป็นของใครไงอย่างนี้
โอ้หลวงโอเคียงใหญ่
นี่แมงหัวแข้งใหญ่พี่น้อง
เดี๋ยวใช่ไหม นี่แม่กระสาบนี่นี่อยู่นี่นี่
นี่นี่แมงสาบนะ
ออกมาแล้วออกมาแล้วนี่ ตัวแดงตัวแดง
แมงตัวแดงๆโอ้ตัวแดงๆมันตัวแดงๆอืม
งามดีพี่น้อง
ขัวแสบเลยพี่น้องนะ ขัวต้องใส่หม้อนี่เฮ้ยบอกตื้อหม้อมาพร้อมนี่
ตัวนั้นตัวนั้น
มาตัวนี้ใหญ่ดีไม่จะข้ามมาจ้างนี่
ตัวนั้นบ่ขวายตัวนั้น มันบ่งเก็บแต่มั้งไง
<laughs> ใหญ่ดีหน่อยนะเนาะ
เบิดแล้วบ่
นี่
โอ้จะมาลายแท้ ป้าบ้านมันนี่นี่นี่ แตกออกมาเลยพวก ตัวนี้ตัวนี้ทบมันปลาคืนเลยนะ
ตัวน้อยๆพี่น้องแต่
แตกสะเลยบางอย่าง มาตัวนี้ทบมันปลาคืนเนาะ นี่
โอ้มุนบ่
โอ้ยมาใช้เรื่อยๆก็บ่
อ๋อมุนเลย
อืม
โอ้ยมองกินแล้ว
อืม นี่เป็นหูอยู่เว้ย
นี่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 
เซตเซตลุงลุกเปิดจัดการเอ้า
นี่เป็นปีเรียบร้อยพี่น้อง
มีปีกแล้ว บินได้แล้วตัวนี้เนาะ
นี่
อ่ะตัวยังไงอีกนะ
แข็ง
แมงหัวแข็ง เป็นสีดำๆแมงหัวแข็งนี่ โอ้ขอเดียวจะไปเป็นผุนบ่เนี่ย
นี่ นี่
<coughs> มีปีกเนาะ
นี่เป็นปีแล้วนี่
อืม <coughs> โอ้ยบ่ค่อยสบายไปได้พี่ดอกเอ้ยอยู่พี่หนาวอากาศ
อย่าได้เว้ย
เปลี่ยนแปลง
เป็นรู้เราจะว่างโพขึ้นมาอันนี้
<laughs>
ตายแล้ว ยันมือกล่องกระโดดดองเนาะ
ห่วยปบก้อนหมูแล้วมือเกาะเลย เนี่ย นอนนกว่ะ
คือบางทีคนมันลาย
อืมขอคัดเป็นเบิดนี่เนาะ
ลำลำ
จูลูกได้ซองมาเดียวนี่เลยบ่แม่น
ตายแล้ว
มันตายเลย
ตัวน้อยเว้ย
นี่แม่นี่ออกมาแล้วนี่เด้ เออ หานะข้าศพมือ ปวดทีมนะศพมือ เนี่ยเรียกคำนั้นนี่ นี่นี่นี่ว้าพี่น้องโอ้สวัสดีสวัสดี
อืม ปอ
อู้ลายลีเอาไม่
เฮ็ดจั่งใดบาดนี่
จะได้บาทนี่จับซอยกัน ป้าโถ่พี่น้องเอ้ย แตกอยู่เอาเดี๋ยวนี้นี่ที่เขาที่ตัวใดเขาไปนี่ บ่เห็นเลย นี่นี่นี่เห็นแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ย เจอซอสเด็ดพี่น้องเอ้ยแตกนัวลูกซะ
หาเนี่ยติ
เนี่ยบ่เห็นที่บัดนี้ เอ้าไตออกนะมันไหนมีเนี่ย นี่นี่นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย มีตัวดำนี่ โอ้ตัวใหญ่นี่ เบิดขนาดคัก นี่นี่นี่ลุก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  อยู่ตัวนึง นี่
เออ อ๋อ
นี่นี่ตัวนึงนี่นะ โอ้เขาได้นี่นี่
นี่นะจุนี่เอาเบิดนี่นะก่อนกันอยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวมันไต่ลงกี่นี่
เบิดหรือเปล่า
ตัวตัวชีแดงเลย
บ่มา มาเนี่ย
ไหน
นี่
อย่าเป็นหูบ่แม่ก่อนกันอยู่พุ่น
แต่สิยักโตแล้วบุ
หากันแม่นฮะ เออลายตู้เด้อมันกอดกันอยู่นี่
เอาเบิดนี่
อืม
ผู้ชุดมันอยู่นี่ ลายโตโตหนึ่งเปล่าวะ
<laughs> ลายตู้นี่ตู้ดึงก็จะแก้วมา
มันเหลือเด้
เอ้าลูกมันหน่อยมันลายดีเนาะ
เออ อืมยังมาเขาเลยนะ
นี่สอง เอาบ่บาตัวนี้กัน เอาบ่
เอา ไปโหลดนะ
ตกทองเป็นของเฮาพี่น้อง
โมเมนต์ซองได้สิเลย
ป้าทุ่มพี่น้องเอ้ย
โมเมนต์ซองไหน
เจอสอดเด็ดอีกแล้วมันแม่นสองนั่นนี่ มันตัวหนึ่งพูน เห็นไหม แมลงสาบ แม่งมีตัวแดงตัวนี้ ตัวแสบๆแล้วเดียว
อ่า
กรอบกรอบ
แตกคัก
บอบอ
แม่งเอียงตัวนี้
แมงสาบ
คือตัวสีนี่
เอ้ามันยังน้อยเนาะมันตัวมันใหญ่
เออ เป็นไง
เดี๋ยวมันก็เริ่มสิเป็นเห็นบ่เนี่ย เนาะแม่ได้เนาะ
อ่า
บง
เก็บมีอีกไหนฮะเอ้าโอ้หลายตัวเลย โอ้แทง
โอ้ยน้องเพิ่น
เอ้าคิดว่าตัวเดียวไปหลายตัวหลายตัวไปแต่พุ่นเนาะเอ้ยแล้วชีบไปไปมาผู้ไตอยู่ ฮะเป็นชีบอีหลี แน่นอนมารวยๆเลยบาทนี่อืม โอ้ หูเล็กๆแต่ว่าเยอะมาก
ตัวน้อย
เล็กพริกขี้หนู
เล็กพริกขี้หนู
นี่แหละที่เข้าว่าหน่อยพริกขี้หนูอ่ะ
<laughs> รูเดียวรูเดียว รู้เรื่องเลยรูเดียวนี่ <laughs> ลุงดูเอ้ยรู้เรื่องรู้เรื่องเลย เจ้า โอ้ พี่น้องเอ้ยซอสเด็ดของแท้พูนแตกมาเป็นสิบ หมุนไปนำแล้วก็มี มันลายแล้วพูนจำมาเบิดเลยเลย พูนเมื่อแน่พูนรูเดียว
<laughs>
<laughs> เอาอยู่นี่พ่อเลยมอหนึ่งบ่ต้องไปไกล
เบิดบอกว่า
มันสิมีเบิดบ่จักในนี้ค่ะ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
โอ้ยอย่างดวงใหญ่
ดวงบ่จักตนโอ้ยบ่แม่นเลยว่าดวง
โอ้
มีเบิดบ่จักในกกตัวนี้ใหญ่ๆนี่
หึ มันก็มีแหล้วเขามันดอกบ่เนาะ
นี่
อืมได้ได้เป็นหมอไปแล้ว นี่พี่น้องโอ้หลายบ่หลายบ่
บ่บ่
ยังแกะอยู่ว่าดิ
นี่ <laughs> นี่คือแมง คาปู
ตัวนี้ยัง
เพิ่นถือใจกำลังปรุงเพิ่นว่า อืม
มันก็ต้องปู
อืม เยี่ยมมาเลย โอ้ลุงดุกนี่แห้งขนาดด้วย
เด้อ
น่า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  แมงแครง <laughs> แมงแครง
ตัวนี้ขนาดนอน
จะได้ ไงวะ
นอน
ปาโต
มีแต่นอนหน่อยต่อย
เป็นนั่นสิเป็นแมงกะสาบเนี่ย
เป็นแม่อีสานก็หูแล้วก็เห็น
อืม ขอพัดไว้ก็ที่นี่ลายเนี่ย
ถือว่าป่าพวกเขา
ถ้ามากคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สบายดีบ่